เตือนรายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะ
ไอ้หนูน้อย
ข้าสั่งให้คุณไป
วันนี้วัน
ก็ไปทำสิ
Happy Put Day โอ้ไงหนู ถึงเวลา แกล้งคนแล้ว โอ้ย สวัสดีมอกกี้
มีผู้ใดแต่งตัวให้อีเรนู
เฮ้ยสุขสันต์วันเกิด
หากมันสวยกว่าข้า
โอ้ วันเกิดกู
ข้าจะสั่งตัดมือ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้อีทุกคนในคุมนี้
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดฉันนี่ เอา เอา สุขสันต์วันโกหกนะมกกี้ โอ้นายนี่มันฉลาดเลย สวัสดีโอ้ ว้าวว้าวแมงมุมยักษ์
ข้าได้ข่าวว่าเมืองมี่ ถูกทหารเมืองอื่นโจมตี
นายนี่มันฉลาดเลย สัตว์
จนนายฮาร์ต้องนำทหารกลับไป ช่วยเหลือเมืองมี่
โอ้มอกี้แล้วนายแล้วของนายล่ะ นี่ไง
เมืองทิพย์หาคนนิ่งนอนใจ
มอกกี้ ว่าไงที่รัก มอกกี้ ทำ
ข้าคิดว่าข้า กว่าที่จะปกครองเมืองทิพย์ได้ต่อไป
โอ้ให้ตายสิกูนี่มันฉลาดเลย เชี่ย โอ้ขอบคุณนะเพื่อนสำหรับ
ข้าจะขอสละบัลลังก์
โอ้ไม่
ให้เจ้าหลวงองค์ใหม่ดูแลเมืองทิพย์แทนข้า
นี่มันเพื่อนจริงนี่หว่า เอ้า คุณตำรวจเขาจะฆ่าฉัน ช่วยกูด้วย คุณ วันนี้เป็นวันโกหกนะคุณก็รู้นี่เอง โอเคโอ้ โอ้อยู่นี่เองอีเหี้ยโอ้ ได้เวลาแก ใจเย็นๆที่รัก แค่อย่าพูดแค่พูดเฉยๆไม่ไม่ ไม่อย่าไปไม่ปุกกี้โอ้จิรักอย่า โอ้จิรัก ตำรวจไอ้สัตว์ โอ้ไม่ ชวมปงปง กูนี่มันฉลาดสัตว์
มา
ก็สุขสันต์มันโกหกนะคะ
หาพ่อ
ก็วันนี้เป็นเดือนเมษายนน่าโง่ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe